พี่น้องครับหกเดือนที่ผ่านมาพี่น้องคงเห็นนะครับนักโทษชายอยู่แต่โรงพยาบาลตำรวจ และป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้แต่อ้างว่าป่วยหนักสี่โรค ออกจากโรงพยาบาลมีปลอกคออ่อนแล้วก็มีสลิงห้อยแขน และทุกคนก็มีตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยว่าเป็นการเจ็บป่วยจริงหรือไม่ จนเป็นการตั้งข้อสังเกตว่านี่คือการโกงการติดคุก นั่นคือเหตุการณ์หกเดือนแรกที่ผ่านมา หลังจากนี้ไปแล้วจะเป็นการคุมประพฤติอีกหกเดือนซึ่งเป็นความรับผิดชอบของอีกกรมหนึ่งนั่นคือกรมคุมประพฤติ หกเดือนแรกเราเห็นบทบาทของกรมราชทัณฑ์ จนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการโกงการติดคุก เรามาดูหกเดือนหลังที่เป็นตอนที่สอง ซึ่ง เป็นข้อสังเกตว่าจะมีการโกงการคุมประพฤติเกิดขึ้น ที่กล้าพูดอย่างนี้เนื่องจากพี่น้องคงจะทราบจากข่าว ว่า กรมคุมประพฤติได้ไปคุมประพฤตินักโทษชายทักษิณและมีกฎเกณฑ์ประกาศออกมา ที่เรียกว่า ห้าให้และห้าห้าม ให้ดื่มไวน์ได้เล็กน้อยแต่ให้ยุ่งเกี่ยวข้องการเมืองได้ อันนี้กฎเกณฑ์คร่าวๆที่สรุปพี่น้องฟัง แต่พี่น้องอย่าลืมนะครับว่า ไอ้ห้ามต่างๆให้ต่างๆเนี่ยมันเป็นการคุมประพฤติของนักโทษที่ได้รับการพักโทษปกติ เพื่อกลับมาเป็นสุจริตชนในสังคม แต่นักโทษชายทักษิณ ได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ ที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือได้น้อย ซึ่งนายทวีสอดส่องได้ชี้แจงต่อสภาว่ามีค่าคะแนนของความช่วยเหลือตัวเองเนี่ยต่ำกว่าสิบเอ็ด ซึ่งพวกเราเนี่ยเฉลี่ยของเราเนี่ยยี่สิบ ต่ำกว่าสิบเอ็ดนั่นหมายความว่าคุณจะเดินคุณต้องมีคนช่วยพยุง การกั้นอุจจาระปัสสาวะคุณอาจจะกั้นได้บ้างไม่ได้บ้างคุณถึงจะได้คะแนนต่ำกว่าสิบเอ็ด ดังนั้นการที่กรมคุมประพฤติไปพูดอย่างนี้ทำให้คนสับสน อยากให้กรมคุมประพฤติไปอ่านเจตนารมณ์ของการพักโทษ คนที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปและช่วยเหลือตัวเองได้น้อย ซึ่งมันเป็นประกาศของกรมราชทัณฑ์ลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมสรุปให้ฟังไว้ดังนี้ฮะ การพักโทษไม่ว่าจะเป็นอายุเจ็ดสิบปีและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือ เจ็บป่วยร้ายแรงรวมทั้งพิการเจตนารมณ์ของเขาคือ คนพวกนี้มีศักยภาพกระทำผิดได้น้อย และไม่เป็นอันตรายต่อสังคม เพื่อให้โอกาสไปใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัว เท่ากับว่าคนที่ได้รับการพักโทษกรณีพิเศษ ในทางหลักการแล้วการเข้าร่วมทำกิจกรรมทางสังคม มันเป็นไปได้ยากเพราะ สุขภาพไม่ดี เพราะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้น้อย จึงไปให้ใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัว นั้นสิ่งที่กรมคุมประพฤติสื่อสารกับสังคม ห้าให้กับห้าห้ามผมอยากให้กรมคุมประพฤติไปทำการบ้านใหม่ และเป็นการชี้นำให้สังคมเข้าใจผิด ว่าหลังจากนั้นครบหกเดือนแล้วเขาสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเพราะในเงื่อนไขมันผูกมัดไว้แล้วว่าคุณต้องเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้น้อย ดังนั้นสิ่งที่เรียนพี่น้องให้ติดตามหกเดือนจากนี้ไป มันจะเป็นกระบวนการ อาจจะเรียกว่า โกงคุมประพฤติหลังจากโกงคุกมารอบแรกโดยความร่วมมือของกรมราชทัณฑ์แต่โกงคุมประพฤติจะเป็นความร่วมมือของกรม คุมประพฤติ ให้เป็นนักติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ พี่น้องครับ ผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเศรษฐามีแผนที่จะเดินเกมในการปลดผู้ว่าแบงค์ชาติหรือไม่ พยายามที่จะสร้างความขัดแย้งกับทางผู้ว่าแบงค์ชาติท่านนี้ โดยเฉพาะประเด็นการลด อัตราดอกเบี้ยของคณะกรรมการนโยบายการเงิน ซึ่งขณะนี้คงไว้อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ และเขาพยายามจะพุ่งเป้าไปว่าอันนี้คือปัญหาที่ทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ และมีปัญหาที่ทำให้เงินเฟ้อติดลบติดต่อกัน สามถึงสี่ เดือน แต่ทางแบงก์ชาติก็ชี้แจงชัดเจนฮะว่าถ้าลดดอกเบี้ยแล้วจะทำให้นักท่องเที่ยวจีนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นหรือไม่ จะทำให้ประเทศเราสามารถส่งออกปิโตรเคมีไปที่จีนมากขึ้นหรือไม่ หรือแม้แต่ถ้าลดดอกเบี้ยแล้วจะทำให้การใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินกระจายไปยังถึงประชาชนได้เร็วขึ้นหรือไม่ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าขณะนี้เรามีปัญหาเรื่องการส่งออก เรามีปัญหาเรื่องงบประมาณของประเทศชาติที่ขณะนี้ยังยังอยู่ในขั้นตอนที่ไปไม่ถึงไหนเลย คาดว่ากว่าจะผ่านสภาและใช้จ่ายได้จริงก็นู่นปลายพฤษปลายเมษาพฤษภาไปแล้วที่จะเกิดขึ้นมันจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แต่การที่รัฐบาลเศรษฐาพยายามกดดันไปที่แบงก์ชาติ แบงก์ชาติก็จะยืนในหลักการของวิชาการข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ในมือ ซึ่งผมฟังดูแล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะคำตอบโต้ของนายเศรษฐาแทนที่จะมีเหตุมีผล นายเศรษฐากลับบอกว่าคำชี้แจงของผู้ว่าแบงก์ชาติไม่มีเรื่องเกี่ยวกับประชาชนเลย ผมจึงตั้งคำถามว่าเฮ้ย คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณไม่รู้เลยเหรอ ไอ้เรื่องเศรษฐกิจมหภาคเรื่องการส่งออกเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินของของรัฐบาล สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือเรื่องมหภาคที่มีผลกระทบต่อประชาชนโดยตรง ถ้าคุณสามารถกระจายเม็ดเงินลงสู่ประชาชนได้มากเท่าไหร่เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจประชาชนก็ได้รับอานิสงส์โดยตรง หรือว่าคุณไม่เข้าใจอะไรเลยหรือคุณเข้าใจว่าคำว่าประชาชนของคุณหมายถึงคนที่อาศัยอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเท่านั้น